อย่าได้รถใช่ไหมอ่ะอย่าได้รถต้องคว่ำนะครับไม่กินนิ้วนะครับลูก ไม่กินนิ้วนะอย่าได้ไหมอย่าได้เอาคว่ำมาเร็วเร็วเร็ว เอา นิ้วก็จะกิน เห็นรถไม่ได้เห็นรถลุกขึ้นเลย ใช่ไหมครับ เอาจะเอาให้ได้เอาอ้าวโอ้ยเอ้ยเอ้ย มันคือแบบ ของพี่หรือของเรานะครับลูก มันคือแบบอย่าได้มากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยเอ้ย คือ เอา ออกกำลังกายสุดๆเลยลูก เข้าไปเอาครับลูก ชิวครับ สู้สิลูก เอา